สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนติดตั้ง VScode นะคะ ขั้นตอนแรกเรากดเข้าที่ Google Chrome นะคะ จากนั้นพิมพ์คำว่า VScode ค่ะ จากนั้นคลิกที่ลิงก์แรกนะคะ มันจะมีให้ดาวน์โหลดนะคะ มันจะมีของ MacBook แล้วก็ของ Windows นะคะ ให้เราเลือกที่ Windows นะคะ ก็จะขึ้นดาวน์โหลดที่มุมขวานะคะ ใครติดตั้งเสร็จแล้วก็สามารถคลิกเปิดได้เลยนะคะ ให้กดคำว่าโอเคนะคะ ส่วนอันนี้ให้กดอันแรกนะคะ จากนั้นกด next ค่ะ อันนี้ให้เราเปิดไอคอนด้วยนะคะ จากนั้นกด next ค่ะ แล้วก็กด install ค่ะ แล้วก็รอแป๊บนึงนะคะ โปรแกรมจะติดตั้งให้เราค่ะ ก็จะมาเข้าสู่หน้าของโปรแกรมนะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ